สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey นะคะ วันนี้เรามาทำคากิเห็ดหรือว่าเห็ดพะโล้กันนะคะ ทำแบบนี้อร่อยมากๆค่ะ วันนี้เรามาทำคากิพะโล้ในสไตล์แพลนต์เบสกันนะคะ เป็นเมนูที่มีส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบจากพืชเป็นหลักนะคะ เมนูนี้ทำไม่ยากนะคะ แถมอร่อยด้วยค่ะ เราทำได้เพื่อนๆทุกคนก็ทำได้นะคะ นำเต้าหู้แข็งนะคะ มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หรือขนาดตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ แล้วก็นำมาจี่บนกระทะให้เหลืองสุกเท่ากันทุกๆด้านเลยนะคะ และนี่ก็คือคากิของเรานะคะ ชื่อว่าเห็ดออรินจินะคะ ทุกคน หน้าตาประมาณนี้ เราซื้อมา 65 บาทนะคะ แพ็คนี้ โอ้โห แบบขาใหญ่มากๆเลยนะคะ คือเป็นดอกใหญ่มากๆ วันนี้เราจะนำมาทำเป็นคากินะคะ นำเห็ดออรินจินี่นะคะ มาต้มให้สุกนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ น้องจะมีความแบบว่าเด้งดึงมากๆเลยเพื่อนๆดูนะคะ เขาจะมีความแบบว่าเด้งดึงมากๆเลย เมื่อพักให้เย็นสักครู่นะคะ ก็จะนำมาแล่แล้วก็แผ่ออกแบบนี้นะคะ หรือว่าจะบั้งเป็นรอบๆก็ได้นะคะ เวลาเรานำไปตุ๋นจะได้น้ำซอสก็จะได้เข้าไปในเนื้อเห็ดของเราอย่างเต็มที่นะคะ ในขณะที่เราแร่เห็ดออรินจินี่นะคะ ก็จะมีความหอมนะคะ มีความหอมของเห็ดตัวเห็ดเองนะคะ แล้วดูไปดูมาแล้วก็เหมือนปลาหมึกเหมือนกันนะคะ ผิวสัมผัสเขาจะเหมือนปลาหมึกมากเลย เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำเป็นปลาหมึกย่างดีกว่าเนาะ อาหารในสไตล์แพลนต์เบสนี่ก็มีวัตถุดิบหลากหลายให้เราทำอาหารมากมายเลยนะคะ ตอนที่เราแร่แผ่เนื้อของเห็ดออรินจินี่นะคะ แบบว่าเพลินมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมสามเกลอนะคะ ซึ่งจะมีรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกให้เข้ากันดีเลยนะคะ ตั้งกระทะเตรียมผัดนะคะ ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ใส่สามเกลอลงไปผัดให้หอมดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ ระวังไหม้นะคะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องพะโล้ลงไป เราซื้อเครื่องพะโล้มาจากตลาดนะคะ ก็จะมีพวกอบเชย กระวาน กานพลู แล้วก็เม็ดผักชีนะคะ ผัดให้เข้ากันดี ไฟอ่อนนะคะ ระวังไหม้นะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เห็ดออรินจิที่เราต้มสุกแล้วนะคะลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ แล้วก็เติมน้ำต้มสุกลงไปค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผงพะโล้นะคะ ซึ่งเป็นผงพะโล้เป็นชุดพะโล้ที่เราซื้อมาเนาะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ชิมรสชาติตามชอบนะคะ เหมือนรสชาติพะโล้ที่เพื่อนๆคุ้นเคยนะคะ ก็จะมีเค็มๆหวานๆประมาณนั้น หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนหม้อนะคะ เพราะว่าเราจะตุ๋นต่อไปสักพักหนึ่งค่ะ เมื่อชิมรสชาติเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เวลาจะรับประทานก็อุ่นให้ร้อนอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่คะน้าลงไปลวกค่ะ เหมือนที่เวลาเราไปรับประทานที่ร้านข้าวขาหมูนะคะ ก็จะมีคะน้าลวกด้วยเนาะ เพื่อนๆก็จะรับประทานกับผักดองนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็พริกดองพริกน้ำส้มนะคะ เท่านี้เองนะคะ ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขั้นตอนอาจจะดูเหมือนยุ่งยากนะคะ แต่จริงๆแล้วทำง่ายมากๆเลยค่ะ อาจจะใช้เครื่องปรุงพะโล้สำเร็จรูปก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากเราทำเองมันก็จะมีความหอมเครื่องเทศนะคะ ดูความเด้งดึงของเห็ดออรินจินะคะ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เสิร์ฟกับคะน้าลวกนะคะ แล้วก็รับประทานกับพริกขี้หนูกระเทียม แล้วก็พริกดองน้ำส้มข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คากิพะโล้สไตล์แพลนต์เบสของเรานะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียในการทำอาหารแพลนต์เบสให้เพื่อนๆได้นะคะ พอเราชิมแล้วเห็ดออรินจิหรือว่าคากิที่เราเรียกนี้นะคะ คือแบบว่าอร่อยนุ่มลื่นมากเลยนะคะ เหมือนเยลลี่ที่มันอยู่ในคากิหรือว่าข้าวขาหมูนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นคากิพะโล้ที่แคลอรี่ต่ำแล้วก็ดีกับสุขภาพมากเลยนะคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ Happy Healthy Homey จะมี
เมนูอาหารเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกในคลิปถัดไปค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ